นักชกในมุมน้ำเงินครับต้องบอกว่านี่คืออดีตแชมป์นะครับจากรายการ The Global Fight Champion Challenge ในรุ่นพิกัด 50 กิโลกรัมครับพยัคฆ์หนึ่งนายวชิระจอมมะเลิงครับ นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในวัย 20 ปี ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับเพชรเมืองพรหม ส.พิชิตชัยครับนักชกรุ่นน้องวัย 19 ปีครับนายกฤษณบดินทร์นางบวชครับจากอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ครับกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที ยกที่ 1 ครับ เอาละครับ รุ่นพี่ครับ รอยสักนี่แน่นจริงๆครับบริเวณกลางหลังของธนาพยัคฆ์หนึ่ง มิสเตอร์แทททูครับ
เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แล้วโอ้โหซ้ายหน้าของเพชรเมืองพรหม พยัคฆ์หนึ่งพยายามจะเล่นงานฐานล่าง จังหวะฝีมือของพยัคฆ์หนึ่งนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ เพชรเมืองพรหมเป็นมวยขวาแต่วางซ้ายหน้าได้ดีครับ
ครับขยับเข้ามา ดีดซ้ายอีกแล้วครับ ไล่จี้เข้าหาต่อครับล้วงซ้ายอัดลำตัวครับธนาพยัคฆ์หนึ่ง
โอ้ย หมัดฮุกซ้ายเจอกับแข้งซ้ายหน้าของเพชรเมืองพรหมแล้วครับพยัคฆ์หนึ่งเบียดก็มาวางแข้งขวา
ชกด้วยความมั่นใจเลยครับนักชกรุ่นพี่ครับธนาพยัคฆ์หนึ่งซ้ายของธนาเพชรเมืองพรหม
โอ้โหขยับหลวมมาเจอซ้ายเลยครับมาอีกแล้วครับซ้ายของเพชรเมืองพรหม พยัคฆ์หนึ่งโยกเข้ามาวางซ้ายโอ้ย
ค่ายมวยของคุณตะสอศักดิ์สยามนี่ต้องบอกว่ามาแต่ละลายนี่หัวใจเกินล้านทุกคนครับ
ขยับมาเจอซ้ายพยายามจะสวนด้วยหมัดขวากับพยัคฆ์หนึ่ง
ครับขวาได้แต่ตีไม่ได้ครับ แยกออกมา ขยับสืบเท้าเข้าหาต่อครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่งง้างว่าลงล่างครับ วางด้วยซ้ายอีกที
โอ้ย ขยับมาเจอแค่ขวาสวนพยายามจะล็อกในเลยครับ พยายามจะลัดล่างครับพยัคฆ์หนึ่งเพชรเมืองพรหมนั้นอาวุธแกหลากหลายเลยครับ
เอาละครับไล่จี้เข้าหาต่อครับ แทกซ้ายวัดระยะครับทางด้านเพชรเมืองพรหมกรรมการเบรกเกมเลยครับ มาเตือนทั้งคู่ครับต้องออกอาวุธครับจดจดจ้องจ้องไม่ได้แต้มครับ
ขยับมาวางแข้งขวาครับพยัคฆ์หนึ่งพยายามจะลงล่างครับเจอแข้งขวาสวนเลยครับเพชรเมืองพรหมแกรออยู่แล้วครับแข้งซ้ายโอ้โหจังหวะเตะซ้ายของแกทำได้ดีครับ
มาอีกแล้วครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่งโดนซ้ายหน้าของทางด้านเพชรเมืองพรหม
พยัคฆ์หนึ่งพยายามจะเบียดเข้ามาเพชรเมืองพรหมตบออกข้าง มาอีกแล้วครับซ้ายหน้าโอ้โหจังหวะเตะซ้ายแกทำได้ดีครับมาอีกแล้วครับจังหวะวางซ้ายกระแทกหมัดยับซ้าย
ไล่เข้ามาใหม่ครับซ้ายหน้าอีกครั้งครับ เอาละครับกรรมการใจดีลูกบางปลาซ้อยเบรกเกมเตือนเลยครับที่ทางด้านเพชรเมืองพรหม ถอยเยอะเกินไปครับครั้งนี้เป็นการเตือนเดี่ยวครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะถีบขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับ จังหวะต่อยหมัดของพยัคฆ์หนึ่งทำได้ดีครับตบด้วยฮุกซ้ายเพชรเมืองพรหมวางแข้งซ้ายเจอหมัดขวาสวน
ออกอาวุธกันรวดเร็วครับมาอีกแล้วครับแข้งของธนาเพชรเมืองพรหม
แลกกันมันเลยครับคู่นี้
ขยับเข้ามาพยายามจะค้ำเอาไว้ซ้ายหน้าครับ ตบวนออกมา ไม่หนีไม่ถอยแล้วครับเพราะว่าโดนเตือนโดนใบเหลืองแล้วครับธนาเพชรเมืองพรหมเล่นงานฐานล่างเพชรหนึ่งคืน
ขยับมา
เอาอีกแล้วครับนี่แข้งขวาของธนาเพชรเมืองพรหม
โอ้พยัคฆ์หนึ่งเบียดเข้ามาหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ ในคู่ที่ 4 ของรายการครับเพชรเมืองพรหม ส.พิชิตชัยกับพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่เมื่อวันนี้ต้องบอกว่ามนต์เสน่ห์เพียบเลยครับ สถานการณ์หลายๆอย่างแล้วรวมไปถึงอรรถรสครับคู่แรกชนะน็อกไปอย่างสวยงามคู่ที่ 2 ดวลกันดุเดือดจนคว้าเงินรางวัลพิเศษและคู่ที่ 3 ครับ แผลแตกค่อนข้างลึกเลยครับของทางด้านเสือฝ้ายถึงกะโหลกครับ โอ้และคู่นี้ก็เดือดอีกแล้วครับยกแรกครับพยายามจะวางแข้งซัดกันทีต่อทีแลกกันดอกต่อดอกผ่านไปเพียงแค่3นาทีแรกมาตามกันต่อในยกที่2ครับ เอาละครับ ยกที่2ครับ รุ่นพิกัด53กิโลกรัมและถัดจากคู่นี้ครับคู่เอกนำรายการในศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ ระหว่างธนาขุนพลน้อยกับกิติศักดิ์ แต่ตอนนี้ดูคู่นี้กันก่อนครับ กำปั้นขวาทักทายก่อนครับสำหรับทางด้านพยัคฆ์หนึ่ง พยายามจะเด้งเข้ามา จับในได้ยังขึ้นบนไม่ได้ครับ เอาละครับจับได้กดแขนตีด้วยเข่าขวา
เอาละครับพยายามจะเร่งเครื่องนะครับเพชรเมืองพรหม อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับเพชรเมืองพรหมนั้นเป็นเพชรเครื่องดีเซล
เอาละครับรวบล่างเลยครับธนาพยัคฆ์หนึ่งเสียบด้วยซ้าย มาเหนียวจริงๆครับธนาพยัคฆ์หนึ่งกินไม่ง่ายครับเรียกว่าชกแบบเคี่ยวลากดินเลยครับธนาพยัคฆ์หนึ่ง
อาศัยลูกเก๋าเลยครับเบียดเข้ามาพยายามจะปักศอกเจอแข้งขวาสวนพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเลยครับพยัคฆ์หนึ่งล็อกในได้ครับเพชรเมืองพรหมตีด้วยเข่าซ้ายพยายามจะกดแขนกระชากเหลี่ยมตีด้วยเข่าขวาเลยครับเจอเข่าขวาสวน
ครับเด้งมาเสียบคืน ไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับทางด้านเพชรเมืองพรหมแต่อย่าลืมครับมาเป็นจอมปาฏิหาริย์อยู่แล้วครับทางด้านเพชรเมืองพรหม
พยัคฆ์หนึ่งเบียดก็มาเจอซ้ายหน้าพยายามจะลงล่างนะพยัคฆ์หนึ่ง อย่าทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในพยายามจะลัดล่างกับพยัคฆ์หนึ่ง
เอาละครับรวบเอาไว้ครับ ถือว่าเป็นนักชกเจ้าถิ่นเลยครับค่ายมวยสิทธิ์เท่าเหล็กอยู่ที่ pattaya ชลบุรีวันนี้กองเชียร์เพียบครับเอาละครับขวาของธนาเพชรเมืองพรหม ซ้ายบ้างครับ
โอ้ย
เอาละครับไม่ยอมให้ลงล่างแล้วครับ แม้แต่จะตีได้ไหมเอาละครับได้มา1ครับ ได้มา2เหมือนกัน
โอ้โหพยายามจะลัดล่างแก้ไขสถานการณ์กับพยัคฆ์หนึ่งแต่เพชรเมืองพรหมนั้นไม่สนเลยครับตีทั้งที่พยัคฆ์หนึ่งนั้นลัดล่างอยู่จังหวะวางแข้งขวาโอ้โหพยายามจะลงล่างแล้วปักด้วยศอกขวาเลยครับเพชรเมืองพรหม สปีดการออกอาวุธของแกนี่ทำได้ดีครับ
ดูครับคึกคักจริงๆครับธนาเพชรเมืองพรหมไม่ยอมหยุดเลยครับ เอาละครับ เบียดต่อครับถีบด้วยซ้าย จิ้มด้วยหมัดขวาคืนเข้ามาครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่งแล้วล็อกในเด้งเลยครับเพชรเมืองพรหม
โอ้โหดูครับจังหวะเด้งเข่าของแกทำได้ดีครับ พยัคฆ์หนึ่งยังคงเปิดเกมเข้าหาแล้วครับแต่เพชรเมืองพรหมก็ไม่หนีครับถีบซ้ายขยับมาวางแข้งซ้ายสวนเลยครับ
ครับทัดด้วยศอกจับในตีเด้งด้วยซ้ายเสียบด้วยขวา นี่แหละครับโอ้โหจังหวะบินแต่ละลูกของธนาเพชรเมืองพรหมครับหวังผลได้ครับ
โอ้อย่างที่คุณสุภยินเรียนเลยครับว่าค่ายมวยส.ศักดิ์สยามหรือส.พิชิตชัยนี่ทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
โอ้เอาละครับพยัคฆ์หนึ่งตีด้วยซ้ายครับพยายามจะอาศัยลูกชัดเจนครับ
โอ้แต่พยัคฆ์หนึ่งก็ไม่มียอมเหมือนกันครับ พยัคฆ์หนึ่งขยับเข้ามาวางแข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวนขยับมาวางแข้งขวาอีกแล้วครับ แล้วดูครับจังหวะบิดเหลี่ยมของแกนิดเดียวครับเพชรเมืองพรหม
จังหวะยืนหลักไม่ดีครับพยัคฆ์หนึ่งเอาละครับเสียบด้วยขวาเข้ามาพยายามจะแก้ลูกล็อกล่างครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่ง เอาละครับ เบียดต่อครับถีบด้วยซ้ายครับพยัคฆ์หนึ่งกระแทกแล้วโดนแข้งมาเตะกระเด็นเลยครับจังหวะนี้
จังหวะวางซ้ายของแกทำได้ดีครับล็อกในแล้วตีด้วยเข่าซ้ายกดมาตีด้วยเข่าขวาเลยครับเพชรเมืองพรหมตีด้วยเข่าขวา
เพียงแค่อย่ายืนนิ่งรับอย่างเดียวครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่งต้องโต้ครับ ทำไว้กระชากมาตี และหมดยกที่2ครับพักกันแป๊บเดียว
ดุเดือดจริงๆครับต้องบอกว่าดุเดือดจริงๆ
โอ้โหลุ้นระทึกแม่ขอนแก่นเล็กครับ นักชกรุ่นพี่ครับ ต้องขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงด้วยตัวเองแล้วก็ติวเลยครับ โอ้โหผลการสอบวันนี้จะออกมาอย่างไรครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่งวันนี้เป็นแบบทดสอบที่ค่อนข้างหนักครับเพราะว่าลูกตื้อของนักชกรุ่นน้องครับ นี่ครับทัดด้วยศอกซ้ายเข้ามาและตีของทางด้านเพชรเมืองพรหม คว้าได้กระชากเทเลยครับ และนี่ครับเตะซ้ายเล่นทางด้านพยัคฆ์หนึ่งนี่กระเด็นกระดอนไปเหมือนกันครับ
โอ้โดนแข้งซ้ายเข้าไปหมุน360องศาเลยครับ
เอาละครับ ยกสุดท้ายครับ คู่ที่4ของรายการบรรเลงกันต่อครับ
โอ้โหพยายามจะล็อกในเลยครับเพชรเมืองพรหมตีด้วยซ้ายโอ้โหพยัคฆ์หนึ่งอาศัยลูกเก๋าครับโหนตัวขึ้นไป
ครับจี้เข้ามาใหม่อู้หูกำปั้นขวาครับของธนาพยัคฆ์หนึ่งเพชรเมืองพรหมขวางหน้าพยัคฆ์หนึ่งโหนตี เอาละครับนี่แหละครับยังหยุดธนาเพชรเมืองพรหมไม่อยู่ครับ
ขยับมาวางแข้งขวาแล้วสวนด้วยหมัดขวาเลยครับดูครับเตะขวาต่อยขวาของพยัคฆ์หนึ่งแต่เจอวงในของเพชรเมืองพรหมล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวา
นี่แหละครับเหน็บซ้ายเหน็บขวาไปเรื่อยครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่ง อาศัยลูกเก่าครับกะจะฉายเป็นชุดครับ
ขยับมาถีบขวาเลยครับเพชรเมืองพรหมเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายล็อกในได้ตีด้วยขวา ดูครับจังหวะลัดล่างและตีของแกทำได้ดีครับเพชรเมืองพรหม
พอธนาเพชรเมืองพรหมล็อกล่างครับพยัคฆ์หนึ่งแกโหนเลยครับ เอาละครับขยับมาถีบด้วยขวาสกัดเอาไว้ครับวางด้วยแข้งโอ้ย
โอ้ย
มาแข้งกับหมัดแต่เป็นทางด้านพยัคฆ์หนึ่งที่เสียหลักล้มลงไปครับ
โอ้โหจังหวะวางแข้งขวาครับแกสวนด้วยหมัดขวาทันทีครับเพชรเมืองพรหมเอาแล้วครับแล้วจังหวะตัดล่างของแกทำได้ดีครับ
โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับ เอาละครับเสียหลักลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับรวมไปถึงกรรมการด้วยครับ แล้วมีปัญหาที่บริเวณจมูกหรือเปล่าครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่ง
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายเจอเข่าจังหวะวงในแกกดแขนแล้วก็ชากเหลี่ยมเลยครับเพชรเมืองพรหม
แกพุ่งเข้าชาร์จเลยครับเพชรเมืองพรหม เอาละครับขยับมาเสียบด้วยซ้ายตีด้วยขวา แล้วนี่ครับพยายามจะเด้งต่อเนื่องครับ โอ้คึกคักจริงๆครับทางด้านเพชรเมืองพรหม
พยัคฆ์หนึ่งตบด้วยฮุกซ้ายเพชรเมืองพรหมล็อกในแล้วเหน็บด้วยเข่าขวาเหน็บด้วยเข่าซ้าย
นะครับต้องหาความต่อเนื่องด้วยนะครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่ง แยกออกมากลางเวทีครับบีเข้ามาโอ้โหแข้งขวาดอกนี้ครับฝังเข้าไปแล้วจับตีอีกที เสียบด้วยเข่าขวาครับทางด้านพยัคฆ์หนึ่ง
โอ้พยายามจะเร่งเกมแล้วครับพยัคฆ์หนึ่ง
เพชรเมืองพรหมก็จัดจ้านจริงๆครับในวันนี้เอาละครับบีออกมาฮุกซ้ายตัดลำตัว
โอ้โหแล้วดูครับแกกระชากเหลี่ยมแม่ ล้มลุกคลุกคลานเลยครับ
นะครับมากลางเวทีครับ กำปั้นทิ้งเข้ามาอีกที ล็อกล่างเอาคืนแล้วเทเลยครับทางด้านเพชรเมืองพรหม โอ้โหนี่แหละครับอาศัยลูกแท็กเกิลครับแล้วพยายามจะไถด้านพยัคฆ์หนึ่งให้ทิ้งลงไป
พยายามล็อกในอีกแล้วครับตีด้วยขวาตีด้วยซ้ายพยัคฆ์หนึ่งพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาคืนเหมือนกัน
นะครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับ ขยับเข้ามาเสียบ จับได้เด้งด้วยขวาก่อนครับแล้วนี่ครับโอ้ความขยันตกอยู่ที่ทางด้านเพชรเมืองพรหมครับย่านความถี่ดีกว่าครับ
อยากเข้ามาล็อกในได้กดแขนกระชากเดี่ยวแล้วตีด้วยเข่าขวาครับโอ้จะแจ้งเหลือเกินครับ พยัคฆ์หนึ่งนั้นพยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับแต่เพชรเมืองพรหมนั้นไม่หลุดไม่หลวมไม่เห็นครับ
เอาละครับจิ้มลำตัวปักด้วยศอกขวา ขวาในได้เด้งตี โอ้โหดูครับหยุดไม่อยู่จริงๆครับวันนี้แล้วก็ครบ3ยกเรียบร้อยครับในคู่ที่4ของรายการ muaythai battle ครับรุ่นพิกัด53กิโลกรัมเพชรเมืองพรหม ส.พิชิตชัยครับกับพยัคฆ์หนึ่งเพชรหนองกี่ เราดูภาพช้ากันก่อนครับจังหวะ ก้าวแทงซ้ายครับ พยัคฆ์หนึ่งก็พยายามจะหาจังหวะยิงด้วยกำปั้นขวาคืน แต่วันนี้ครับไม่รู้จะเอาอะไรหยุดทางด้านเพชรเมืองพรหมครับดูครับเตะขวามาก็โดนหมัดสวนครับแล้วไถทิ้งลงไป นี่ครับจังหวะนี้โอ้โหเล่นซะกรรมการใจดีลูกบางมาสร้อยในเสียหลักไปด้วยกันครับ นี่ครับ พยายามจะล็อกในเจอตบด้วยฮุกซ้ายคืนครับทางด้านเพชรเมืองแต่ก็ดูครับไม่สะเทือนครับ มาหนักหนักแรงๆแต่ทางด้านเพชรเมืองพรหมแกมีลูกขยันครับตอนนี้ไปบนเวทีกันเลยครับ
The first amazing fight both of them entertain us and now let's check out Battle Prize.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android.
Battle for blue and red corner. Max Muay Thai Mobile App.
Blue and red corner reaches 90 degrees Celsius, get 5,000 baht each. All right, ladies and gentlemen, after 3 years of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับได้แก่นักชกในมุมแดงครับเพชรเมืองพรหม ส.พิชิตชัย เป็นฝ่ายพลิกเอาชนะไปอย่างสุดมันครับท่านผู้ชม พักความมันและความเดือดตรงนี้สักครู่ครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน คู่เดือดรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้า เป็นการพบกันระหว่างแชมป์ปะทะกับแชมป์ครับ Please stay here. You don't go anywhere. We'll be right back on the short break. Next fight, main event of the evening. This is Muay Thai Battle.